สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าที่กกอกค่ะ ในสวนยางกระท่อมที่พักค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 ค่ะ ก็ จะกลับบ้านแล้วก็เลยเอาที่ถ่ายคลิปในป่าสวนยางของอีกวันหนึ่งค่ะ หลังจากที่ไปบวชกลับมานะคะ ไปถือศีลแปดกลับมาค่ะ ก็เมื่อวานนี้ก็ไปให้กำลังใจของลุงกับป้าที่สภ.กกอกค่ะ วันนี้ก็เลยพักผ่อนอีกวันหนึ่งค่ะ ก็ดูบรรยากาศตอนเช้าของในสวนกกอกนะคะ นี่ค่ะที่พักค่ะ ที่พักกระท่อมเล็กๆ น่ารักน่ารัก อากาศดีค่ะ นี่นะคะ ค่ะ รอบๆ บริเวณนี่นะคะ นี่ค่ะ ก็มีห้องรายวันนี่นะคะ ห้องรายวันข้างๆ ก็มีคนพักอยู่นะคะ ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำ มีห้องน้ำส่วนตัวของใครของมันแต่ละห้องค่ะ อากาศร่มรื่น ห้องพักกกอก ค่ะ อากาศตอนเช้าตื่นขึ้นมา มันไม่แออัดเหมือนกับอยู่ในกรุงเทพ อากาศปลอดโปร่งค่ะ มาแล้วก็ไม่อยากกลับเลยค่ะ นอนกลางคืนก็จะมีคนมากรีดยาง ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเห็นเขากรีดยางก็เพิ่งจะมาเห็นที่นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพราะที่บ้านไม่มี สวน เพิ่งจะเปิดหน้ายางได้2 วัน ปกติก็ เป็นคนเพชรบูรณ์นะคะเป็นคนเพชรบูรณ์อำเภอเมือง ค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ แล้วก็ไป ทำมาหากินอยู่ที่ จังหวัดปทุมธานี อากาศดีมาก เหมือนกับที่บ้านเลยที่ภูทับเบิกเขาค้ออะไรประมาณนี้ แต่ทางโน้นมันเจริญมากเจริญมากกว่าที่นี่ แต่ชอบอากาศบรรยากาศ ภูเขาล้อมรอบค่ะ ตอนกลางคืนก็ไม่ต้อง เปิดพัดลมเลยค่ะ นอนก็สบายมาก ตั้งแต่มาถึงนี่คือ อากาศจะดี ผ้าห่มห่มผ้าห่มอย่างเดียวแล้วก็ พัดลมก็ไม่ต้องเปิด นะคะ ถ้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยนะ ก็ยัง มีผู้ติดตามน้อยค่ะเพิ่งจะเปิดช่องใหม่ๆค่ะ ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยกัญญาด้วยนะคะ YouTube น้องใหม่ค่ะเพิ่งจะหัด ถ่ายคลิป ก็ยังไม่เก่งค่ะ ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะขอกำลังใจด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ